สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับคลิปนี้ครับไปดูกันนะครับ ว่ามีอะไรกันเกิดขึ้นนะครับ นะครับ ไปดูกันที่บ้านพี่กัปตันเลยนะครับ นะครับ ไปนะครับ ไปนะครับ
ไปไหน
ไปนะครับไป
ร้อนเหรอ
ไปดูกันนะครับ ว่ามีอะไรกันเกิดขึ้น
แม่บ้านบ่หอมนอนไม่หลับ
อ๋อ อ๋อมาดูกันนะครับ ว่าทำไมแม่บ้านบ่าวหอมถึงนอนไม่หลับนะครับ นะครับ ไปดูกันนะครับ ไปดูกัน
เราก็จะมาฟังความในใจของแม่บ้านบ่าวหอมว่าเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นเนาะ
เชิญครับเชิญครับเชิญนั่งครับ
ทำไมมันมาหลายกล้องจังเลย
เชิญนั่งคุยกันก่อนนะครับ
โอ้แม่บ้านตกใจแล้ว
ก็ เอ่อ
ทำไมแม่บ้านบ่หอม นอนไม่หลับ
อ่ะถามมาเลยเนาะเออเป็นยังไงครับคุณแม่หลังจากเมื่อวานนี้ อ่าก็ได้ได้ยินข่าวว่าทัวร์ลงคุณแม่ เรื่องเรื่องมันเป็นยังไงครับ
เออก็ ก็อย่างที่ว่าแหล้วเนาะค่ะ เราทำดี มันก็เหมือนไม่ได้ดี เป็นบางคน ที่คิดกับเราไม่ดีนะเนาะ ก็ถ้าคนเขาคิดดีกับเราเขาก็ดีไปเนาะ
อืม
แต่ว่าถ้าคนคิดกับเราไม่ดีมันก็ไม่ดีนะนะ แต่บางสิ่งบางอย่างบางคำมันก็ออกมาแบบว่าทำให้เราแบบ
อืม
เสียใจมากๆอะนะ
ครับ
เราทำแบบเต็มใจ
ครับ
เต็มใจทำ เนาะ
อืม
อืม
ก็ ได้ยินข่าวว่าเราร้องไห้ด้วย อ่าทัวร์ลงหนักเลยนะครับ
มัน ไม่ว่าใครอ่ะไม่ว่าใครอ่ะมันก็อดไม่ได้อ่ะ
ตาบวมเลย
อืม
มันก็อดไม่ได้นะมันก็น้อยใจเป็นธรรมดาน่ะ
ครับ
เราทำไปแล้วมันก็กลับไม่ได้ดีอ่ะมันก็เหมือนกับว่าว่าเราเสนอหน้าเราก็เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งอ่ะนะ
อืมครับใช่ครับ
ที่เออเราทำในจุดนี้ดีที่สุดแล้วอย่างเงี้ย เออเสนอหน้าทำไมอะไรอย่างเงี้ย
เสนอเสนอหน้ายังไงครับ
เขาบอกว่าหาว่าเราเสนอหน้าเพราะว่าวัน ช่วงที่แบบไปรับมอบอ่ะ
อ๋อครับ
ช่วงที่ไปรับมอบไอไปส่งมอบเนาะช่วงที่ไปส่งมอบแทนลุงพล
ครับ
เราเอ่ยชื่อลุงพลไปแล้วเราก็บอกว่าเออมันเป็นของลุงพลเนาะวันเกิดวันของขวัญวันเกิดลุงพลนะคะแต่ว่าบางคนเขาไม่ได้ยินนะคะไม่ได้ยินไม่ได้ยินในคำที่เรา
ใช่ อืมไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินเพราะเอ่อแม่
พูดค่อย
พูดพูดค่อยพูดไม่ดังนะครับพูดเบาเนาะ
ค่ะแม่พูดเบาพูดเบาแต่บางคนบางช่องก็ได้ยินนะนะ
ได้ยินครับขณะผมอยู่ด้านนอกผมยังยังได้ยินเลยนะครับ
ใช่ ค่ะ
ก็
ก็น้อยใจอยู่ในจุดนั้นแหละเราพอดีลงไลฟ์สดปุ๊บเลยเราเพราะว่าแม่บ้านจะรับตัวนี้ไม่ได้
น้อยใจอ่า อ๋อครับ
อืม
อ่ะ
ก็
มีมี
เพราะว่าเราทำเราทำด้วยใจเนาะพอมา
อ่ะใคร ค่ะ
ใช่ครับ
เจออะไรแบบนี้
ใช่ใช่
เราทำ
แล้วก็นั่นแหละมันอยู่ข้างในนะมันออกมา
ค่ะ เราทำ ทุกคนน่ะแหละเพราะว่าแม่บ้านไม่ได้ว่าเออแม่บ้านจะส่งมอบคนเดียววันนั้นอ่ะ
สัมภาษณ์สิครับใส่ไรผมเนี่ย
แม่บ้านต้องก็เรียกยูทูบเบอร์นะหลายคนหลายคนที่มาช่วยกันช่วยกันส่งมอบเพราะว่าทุกคนทุกคนเอ่อช่วยกันทำอยู่แล้วแต่
สัมภาษณ์สิครับ
ครับ
ในจุดนี้ไม่ใช่แต่เพราะแม่บ้านคนเดียว
แล้วเสียใจ
ก็ <laughs> เป็นบางคนก็เข้ามาขอโทษนะเข้ามาขอโทษนะ ในคำที่เขาพูดออกมาเขาบางบางครั้งเขาพูดเขาได้ยินจากช่องอื่นมามันก็ไม่ได้ยินแต่พอเขา มาอีกช่องนึงอ่ะกลับได้ยินอย่างเงี้ยเขาก็เออเข้ามาขอโทษเป็นบางคน
แต่ก่อนหน้านั้นเขาก็ด่าไปแล้ว
นะคะก็ อ่า ก็จะทำดีต่อไปค่ะไม่ใช่จะท้ออยู่แค่นี้อ่าน้อยใจเป็นเรื่องธรรมดา
ให้กำลังใจแม่บ้าน
ให้กำลังให้กำลังใจนะครับแม่บ้านบ่าวหอมนะครับ
ตรงนี้ก็เดี๋ยววันนี้เราไปส่งนะพัดลมด้วยกัน
วันนี้ก็ไปทำดีอีกนะครับ
ค่ะเพราะว่ายังเหลืออยู่มันต้องตกค้างอยู่พัดลมกับผ้าสแลมเนาะ
พัดลมกี่ตัวครับทั้งหมด
ยี่สิบตัว แล้วก็ผ้ากันศาสตร์น่ะ
ครับ
ผ้าผ้ายางกันศาสตร์น่ะ อ่าสามสิบไม้
ครับ
ค่ะ รวมทั้งหมดแล้วก็ตกแล้วสี่หมื่นกว่า ของที่ส่งวันนี้นะคะ
ครับ เมื่อวานก็แสนกว่าวันนี้ก็สี่
เบ็ดเสร็จทั้งหมดละแสนหกหมื่น
แสนหกหมื่นนะครับ
เต็มเต็มนะคะ ค่ะทางผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ ท่านมอบให้มอบให้เป็นของขวัญวันเกิดลุงพลนะคะย้ำด้วยนะคะตัวนี้น่ะเป็นของขวัญวันเกิดลุงพลนะคะ แต่ว่าบังเอิญลุงพลติดธุระเมื่อวานนี้ก็ออกมาก่อน ออกมาก่อนโดยที่ไม่ได้ส่งมอบให้กับทาง หน่วยงานเนาะเมื่อวานนี้ ผู้ใหญ่มาถึงเนาะ
ครับ
ค่ะแม่บ้านก็เลย ก็มีแม่น้องมาต่อย
ตัวแทนเขาเลย
ค่ะก็เลย
เขา ไม่รอ
แล้วมี
แม่บ้านก็พูดไม่ออกเลยเนาะ
ยังไงมีใครจะถามอะไรอีกไหมครับ
มีใครถามอะไรอีก
อาทิตย์อาทิตย์
บ่มีอย่างนะครับผม
อืม
ถามถามอยู่นี่มันกับบ่มันกับบ่จบบ่สิ้นครับผม
เอาให้จบ
สิ่งสิ่งไหนที่เราทำไปแล้วเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจเราก็ไม่ต้องไปสนใจดอกแม่เออก็ตามที่ผมบอกกันล่ะ บ่ต้องไปสนบ่ต้องไปแค่ครับผม
ทำดีต่อไปขอเป็นกำลังใจให้แม่หอมนะคะ
เป็นกำลังใจนะครับ
แม่บ่าวหอมนะคะ
ทุกสิ่งทุกอย่างเราด้วยใจแม่
แม่บ้านบ่าวหอมนะครับ
แต่คือที่ผมด่ากับพอเมื่อคืนนี่นะ
ไอ้ที่ก็ขึ้นนะครับเมื่อคืนนะ
อีกชุดหนึ่งแล้วนะคะเมื่อวานนี้นะคะก็อ่าต่อไปก็ต้องเข้มแข็งกว่านี้นะคะต้องเข้มแข็งกว่านี้นะคะว่า
เขาได้สั่งภาพของเขาไปแล้วแม่ไม่ต้องไปสนใจครับผมเขาได้ยอดวิวยอดไลค์แล้วแม่
อ่าแม่แม่บ้านก็มา
ดูแม่บ้านแล้วก็
ไม่ใช่น้อยๆเนาะก็ระยะเวลาก็ ปีปีหนึ่งใช่ไหม
ปีกว่าแล้ว
ปีกว่า
ปีกว่าแล้ว
ปีกว่าแล้วบุกเบิกมาอยู่ที่นี่ตั้งนานแล้วนะคะก็ อดทนต่อไปก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ
ครับ
ค่ะ
ให้กำลังใจ
สู้ต่อไปสู้ต่อไป
เหนื่อยแต่ก็ต้องสู้นะครับ
ค่ะเหนื่อยพากันเหนื่อยมาตั้งนานเลยนะกว่าจะได้จุดนี้มา
พี่
กว่าจะมาถึงจุดนี้เนาะ
ให้กำลังใจแม่บ้านหน่อย
ครับก็ให้กำลังใจแม่บ้านเนาะสู้กับพวกเราต่อไปครับ
ครับผมก็ไม่ต้องท้อนะครับ
แค่นี้แหละ
นั่นน่ะ
นี่
นะครับ
มันเหนื่อยทุกคนแหละ อยู่ที่ว่าใครจะรับได้ไม่รับได้แค่นั้นเอง
ดูเหมือนดูเหมือนแม่แม่หอมไม่
แม่บ้านสู้ๆครับผม
ไม่หลับไม่นอนเนาะ
เอฟ ซี ทุกคนนะคะเข้ามาให้กำลังใจแม่บ้านเยอะมากนะคะเยอะมากก็กราบขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ทุกๆคนเลยนะ เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี นะคะแอดมินทุกคนนะคะ วิ่งเข้ามาอ่ะให้กำลังใจแม่บ้านนะคะอ่ะตื้นตันใจมากๆเลยตอนนี้นะคะก็จะสู้ต่อไปนะคะ จะเข้มแข็งกว่านี้อีกเยอะเลยนะคะ ไม่อ่อนแอนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะภารกิจต่อไปของเราก็เดินเดินหน้าต่อไปนะคะ
ครับ ครับ เดินหน้าต่อไป
นะคะ
เดินหน้า
ขอบคุณค่ะ
ทำความดีต่อไปนะครับคุณแม่เนาะ
ทำ ดีไม่มีท้อแม่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
โอเคนะครับก็ขอขอบคุณนะครับคุณแม่นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ
ครับก็เนี่ยเราก็เป็นบรรยากาศนะครับการให้สัมภาษณ์ของแม่บ้าน
ใจนิดนึงนะครับทุกท่าน
บิ้วขนาดเนาะ
วันนี้นะครับท่านเนาะสวัสดีครับ
นี่นะครับ
บิ้วขนาดเนาะ
นะครับเป็นมรสุมนะครับทัวร์ลงของแม่บ้านเบาหอมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ
ไม่เป็นไรหรอก
ก็
ทุกคนเจอแบบนี้
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกนะครับนะครับ ก็เป็นบทเรียนนะครับในการนะครับผมแล้วก็อย่าลืมดูโฆษณาให้กับต้นฮักกกอกด้วยนะครับ
ลูกพี่
ทำบ้านเหรอวันนี้ทำทำงานแล้ววันนี้
ทำงานเหรอครับ
ทำไปไหนกับเขาได้วันนี้
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศนะตอนบริเวณรอบๆนี้นะครับนะครับผมนะครับแล้วก็
อะไรวะบอกทำงานไม่ครบอ่ะโอ้
บางคนมาเอาภาพนี่ครับ
โอ้ยนี่
คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับอ่าให้กำลังใจกับแม่บ้านเบาหอมด้วยนะครับ ผมก็กดละครับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ